สวัสดีค่ะ วันนี้ติ๊กจะพาทุกคนนะคะมาดูขั้นตอนเอาต้นกล้าผักสลัดนะคะ ไปลอยน้ำปุ๋ยเพื่อให้น้องมีการเจริญเติบโตนะคะ ขั้นตอนแรกเนี่ยเดี๋ยวติ๊กจะพาทุกคนนะคะ เอาน้ำ ในฟองน้ำเนี่ยค่ะ เอาออกให้หมดก่อนเลยนะคะ นี่ เอาน้ำในฟองน้ำออกให้หมดเลยค่ะ เอาออกให้หมดเลยนะคะ อย่าให้เหลือน้ำในฟองน้ำนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปลอย น้ำที่เราเตรียมไว้อีกทีหนึ่ง นี่ค่ะ เอาออกให้หมดเลยนะคะ เพราะว่าน้ำที่เราเลี้ยงน้องอยู่ตอนนี้นะคะ เป็นน้ำเปล่านะคะ นี่เลยนะคะ เอาออกให้หมดแบบนี้เลยนะคะ ไม่ให้เหลือน้ำเลยนะคะ ทุกคน ต่อไปนะคะ หลังจากที่เราเอาน้ำออกจากฟองน้ำหมดแล้วนะคะ อันนี้ก็คือเป็นน้ำที่ติ๊กเตรียมไว้นะคะ เป็นน้ำ สารอาหารนะคะ เพื่อที่จะเอา น้องต้นกล้าผักสลัดมาลอยในนี้นะคะ อันนี้คือติ๊ก เตรียมไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ขั้นตอนต่อไปนะคะ หลังจากที่เราได้ ต้นกล้าสวยๆแบบนี้นะคะ ฟองน้ำก็คือ หมดน้ำแล้วนะคะ เราก็จะเอา มันลอยลงลอยในนี้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ ลอยแบบนี้เลยนะคะ ลอยไปเลยค่ะ นี่ อีกอันนึง ทำคนเดียวถ่ายคนเดียวนะคะ มันก็จะ ภาพไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่ นี่นะคะก็จะเป็นแบบนี้เนาะ เอาน้องลอยไว้แบบนี้เลยค่ะ เลี้ยงน้องไว้ใน กล่องนี้นะคะ ประมาณ สิบสี่ วัน เดี๋ยวเราก็มาดูกันค่ะว่าน้องจะเจริญเติบโตประมาณไหนนะคะ สำหรับคลิปนี้ติ๊กก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยค่ะ ที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ